I gave you my heart.
สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Earn Money วันนี้นะครับผมจะมาสอนหาเงินฟรีๆนะครับสามสิบห้าบาทเข้า Truemoney Wallet ของทุกคนนั่นเองนะครับแต่ก่อนไปฟังวิธีเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Earn Money หน่อยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับถ้าใครกดติดตามช่อง Earn Money แล้วเนี่ยเวลาช่องมันจะมีกระดิ่งแจ้งเตือนใช่ไหมครับเวลาผมลงคลิปไปเนี่ยมันจะมีกระดิ่งแจ้งเตือนถ้าทุกคนเข้ามาเม้นแรกได้ทุกคนได้รับฟรีๆเลยนะครับคนละนะครับสำหรับเม้นแรกนะคนละห้าบาทเข้าเอ่อ Truemoney Wallet แบบฟรีๆเลยถ้าทุกคนเม้นได้แล้วเนี่ยก็ให้ทิ้งเบอร์ไว้เลยนะครับสมมุติว่ากดเลขหนึ่งมาปุ๊บหรือว่าจุดมาปุ๊บแล้วมั่นใจว่าตัวเองเนี่ยเป็นเม้นแรกนะครับก็ให้คอมเมนต์เบอร์โทรไว้ที่คอมเมนต์ของทุกคนเลยนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาไล่โอนทีหลังนะครับผมอาจจะไม่ได้โอนทันทีนะคลิปที่มันลงนะครับบางทีผมตั้งเวลาคลิปลงไปเนาะผมอาจจะโอนวันรุ่งเช้านะครับหรือเอามาโอนอีกหนึ่งชั่วโมงต่อไปนะครับแต่ผมมาโอนแน่นอนจะสะดวกต่อผมมากๆเลยนะครับถ้าทุกคนเนี่ยเป็นเม้นแรกแล้วทิ้งเบอร์ไว้นะอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับไปฟังการรับเงินฟรีๆกันเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็คือสามสิบห้าบาทนะครับ นี่นะครับวิธีรับง่ายๆนะครับก็ให้เข้ามาไอ้ผมไม่ใช่เข้าสิให้ผมเนี่ยเข้ามาที่ Truemoney Wallet เนาะผมจะมาสร้างซองนะครับเป็นจำนวนเงินทั้งหมดนะครับสามสิบห้าบาทนะครับแล้วก็ผู้ที่จะรับคือสามสิบห้าคนนะครับแบบแบ่งจำนวนเท่ากันนะครับวันนี้สามสิบห้าบาทสามสิบห้าคนผมกดสร้างซองเรียบร้อยเลยนะครับสำหรับซองนี้นะครับผมจะอัพตอนไหนนะครับคลิปนี้ผมจะอัพตอนประมาณหกโมงครึ่งใช่ไหมครับหกโมงครึ่งถึงตอนของวันที่ทุกคนกำลังดูอยู่นี่แหละแล้วเวลาสองทุ่มตรงนะครับผมจะทำการอัพคลิปวิดีโอใหม่อีกวิดีโอหนึ่งนะครับเป็นวิดีโอสอนหาเงินออนไลน์นะครับก็คือเงินที่ผมนำมาแจกทุกคนนี่แหละผมเอามาจากแอปแอปนี้เป็นสัดส่วนใหญ่นะครับผมก็จะมาสอนทุกคนเล่นแอปนั้นด้วยนะครับก็ฝากดูวิดีโอนั้นด้วยและรับ Truemoney Wallet จากคลิปนั้นด้วยนะครับแล้วรับยังไงล่ะนะครับเดี๋ยวผมพาไปดู โอเคครับหลังจากที่ทุกคนเนี่ยกดติดตามและกดกระดิ่งเรียบร้อยใช่ไหมครับทุกคนก็ดูเวลาดีๆนะครับเวลาสองทุ่มเนี่ยผมจะมีวิดีโอใหม่นะครับปรากฏขึ้นมาตรงนี้นะครับสองทุ่มตรงๆเลยนะให้ทุกคนเนี่ยรีหาแบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะรอมันแจ้งเตือนก็ได้หลังจากที่กดติดตามเสร็จแล้วนะครับพอคลิปใหม่ผมมาสมมุติว่าเป็นคลิปนี้แล้วกันนะสมมติว่าอันนี้อันนี้คือคลิปใหม่แล้วก็กดเข้าไปแล้วให้ทุกคนเนี่ยยังไม่ต้องทำอะไรนะครับมาอย่างแรกคลิกตรงนี้ก่อนเลยนะครับก็คลิกเข้าไปตรงนี้ มันจะโผล่หน้าขึ้นมาแบบนี้นะครับให้ทุกคนเนี่ยเลื่อนหานะครับผมจะทิ้งลิงก์ซอง Truemoney Wallet ลิงก์นี้แหละที่ผมทำการสร้างเมื่อสักครู่สามสิบห้าบาทเนี่ยไว้ข้างใต้คลิปนี้นะครับผมอาจจะซ่อนไว้สักมุมนึงนะครับสักมุมใดมุมนึงนี่แหละทุกคนลองเลื่อนหาดูถ้าเลื่อนหาเจอแล้วเนี่ยก็คลิกเข้าไปนะครับจากนั้นก็กรอกเบอร์หลังจากที่ทุกคนกรอกเบอร์เสร็จแล้วเนี่ยทุกคนก็รับไปเลยนะครับเข้า Truemoney Wallet นะครับคนละหนึ่งบาทแต่สามสิบห้าคนเท่านั้นนะครับก็รับกันให้ทันนะครับก็ทวนกันอีกครั้งนะวันนี้เนี่ยคลิปนี้ผมจะมาแจ้งกติกาแล้วผมลงคลิปนี้ตอนหกโมงครึ่งใช่ไหมครับผมจะลงคลิปใหม่ตอนสองทุ่มแล้วคลิปใหม่ใต้ description คลิปนะครับก็คือใต้ตรงนี้เนี่ยจะมีลิงก์ซองที่ผมสร้างเมื่อสักครู่ให้ทุกคนเนี่ยยังไม่ต้องดูวิดีโอก็ได้นะครับให้กดคลิกเข้าไปที่ลิงก์นั้นแล้วก็รับ Truemoney Wallet หนึ่งบาทแต่สำหรับใครนะครับที่ อยากหาวิธีรู้วิธีหาเงินได้ Truemoney Wallet แบบฟรีๆแบบนี้เนี่ยก็ให้ดูคลิปวิดีโอที่ผมเนี่ยอัพไปตอนสองทุ่มนะอันนั้นเนี่ยผมจะมีวิดีโอบอกนะครับว่าผมเนี่ยทำยังไงบ้างนะครับสำหรับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ